สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาเจอกับผมคือเก่าครับบ่าวสกลครับ มื้อนี้ก็ กำลังว่าสิเข้าไปในเมืองพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ตลาด อยู่ถนนเนาะพี่น้อง กำลังจะเข้าไปในเมืองครับกะมื้อนี้กับมีเมนู ขาดผักพี่น้อง ขาดผักหอม จุดประสงค์สิไปซื้อผักหอมครับไปซื้ออยู่ในเมืองครับ โทรถามไอ้ ให้พี่น้องแล้วผมมีใครมีจักคนครับพี่น้องหอม ก็เลยถือโอกาสว่าสิไปซื้อหอมแล้วก็ แล้วก็ รวบเลยครับ ตัดตอนเลยรวบเลย กะมื้ออื่นกะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของพ่อใหญ่ไส้นำครับ ก็เลยว่าสิไปซื้อ ซื้อเนื้อครับ ไปซื้อเนื้อมาลาบมากินกันข้าวแลงกันธรรมดานะครับ เพราะช่วงนี้ อิสราเอลเฮากะ ประกาศน็อกดาวน์รอบที่สองครับผม ครับเคอร์ฟิวรอบที่สองครับ ประกาศแล้วเนาะตอนนี้ แต่ว่าถามว่าตอนนี้ไปซื้อได้บ่ไปได้ครับผม ไปซื้อได้ เพราะว่าผมก็ถามนายจ้างว่า ไปซื้อของได้บ่ เราก็ว่าไปซื้อได้อ่า แต่ก็ต้องป้องกันใส่แมสใส่หยังแล้วก็ ถ้าเจอ ถ้าเจอตำรวจเนาะแกว่านายจ้างว่าถ้าเจอตำรวจ ก็บอกว่าเฮาไปซูเปอร์มาร์เก็ตครับ ไปซื้อของประมาณนี้ โอเคครับ กะอ่ะบอกอะไรอย่าห้างพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปกันสามคน อ่า ตอนนี้ บ่าวต้นพี่โลกกับเชฟต้นนำหน้าไปก่อนแล้วพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวผมไปเลยครับ โอเคครับ ครับ
นี่เลยใช่ไหม
บ่าวสกล
ปิ้งเป็ดครับปิ้งเป็ด
ก็มาจากไปซื้อผักแล้วพี่น้อง โอ้ยไปซื้อผัก ไอ้พะเนี่ยกันเพิ่นบอกว่าไปสามชั่วโมงมาซั่น <laughs> มากินยังเนี่ยเอ้ยพี่น้องกินแล้วเนี่ยโอ้ย
ปิ้งเป็ดปิ้งเป็ด
โอ้ปีกเป็ดพี่น้อง
อืมมีน้องไหน
เดี๋ยวมื้อนี้เมนูหยังเกาะบ่แม่นลาบแม่นบ่
อืมเลือดแปลงเลือดแปลง
โอ้เลือดแปลงพี่น้อง ใครอยากลอง เห็ดเห็ดเบิ่งนะครับ ผมจะถ่ายให้เบิ่งมื้อนี้เลือดแปลงสูตรอุดรพี่น้องอ่าอำเภอเพ็ญครับ บ้านจอมตาลพี่น้อง เตรียมไว้เมื่อเราบอกข้างใน
เห็นหมดเลย
เดี๋ยวสิไปสาดให้พี่น้องเบิ่งโอเคเอาให้เพิ่นกินนั่นปิ้งเป็ดกันโอ้สมุนกระไรเนาะพูดนะ
อืมเอาสู
เอออ๋อ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกัน โอ้เพิ่งมาพี่น้อง คนหลาย ทางในก็อ่า อ่าต้นพี่โลกครับกำลังซอยหอมมาท่านโอ้ท่าซอยหอมไหม นั่งยองๆคือใช่ปะ
ฮะเสพเราไม่ใส่แล้วนี่
มาแล้วโอ้ซอยหอม
มาจากแคมป์เลยครับนี่
ครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็เก็บอยู่สวนครับ อันนี้ก็เป็นชาวบ้านเฮาเอิ้นสาระแหน่เนาะ มาไม้เมืองมิ้นนะพี่น้องเนาะครับ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งในครัวกัน ครับ มื้อนี้ก็ ลาบปากเบ้าสุกลละอีกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ด มา มาอัน มาก็พอดีเชฟเพิ่นสิมาเฮ็ดปันกินนี่ก็ต้มพี่น้องต้ม นี่ครับนี่ นี่เนื้อเป็ดตัวนึงครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเลือดแปลงเป็ดให้เบิ่ง ให้กินพี่น้องเอ้า มาลองเบิ่งพี่น้องมื้อนี่ เลือดแปลงเป็ดสิเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะเอ้ารอติดตามตอนต่อไปพี่น้อง ตอนนี้ก็ กำลังลงมือกันอันต้นพี่โลกครับ กำลัง ซอยหอมอยู่ พี่น้อง ซอยใส่ลาบ ใส่นี่ละใส่ต้มใส่ลาบเฮานี่ละครับ ครับมื้อนี้ก็ โอ้เพิ่งมาแต่พาราดิสพี่น้องไปซื้อ ไปจ่ายตลาดบอกพี่น้องดูมื้อนี้มืดปลายปานใด
แปดร้อยกับเก้าร้อยใช่ครับ
โอ้ สุดยอดเลยว่ะ
เป็นเงินไทยก็ประมาณเท่าไหร่วะ
แปดร้อยก็พันหนึ่งกับแปดพันเนาะ ถ้าเขาตีเลทแปดเนาะ
ครับ
อันนี้เขา ตีเลทเลยกับประมาณเจ็ดหกเจ็ดพันเนาะ
ประมาณ หกเจ็ดพันไปเจ็ดพันแปดพันว่ะ
ประมาณนี้ละ ก็ได้
เจ็ดพัน
ได้พวกกุ้งได้พวกเนื้ออะไรครับมา มา มาไว้เห็ดกินเนาะ
อุดเขาเลยวะ
ไอ้จันบอลอุ่นแล้ว อืม ครับครับมื้อนี้มาลองฝีมือ อ่า เสี่ยอันครับพี่น้อง เสี่ยอันอำเภอเพ็ญครับอุดรธานีครับสิมาเฮ็ด อ่าต้มเป็ดกับเลือดแปลงเป็ดเพิ่นเว้า
บ้านยังไงบ้านยังไง
บ้านจอมตาลจอมตาล
อืม
ครับอำเภอเพ็ญ
เบิ้งเอ้ยเบิ้งงานเราดู พี่
<laughs>
เชฟ
นี่เอินเชฟหันเลยเด้เอินเชฟนะนี่ล่ะ
โอ้
<laughs> ครับเอาจะได้รอติดตามครับรอให้ เนื้อเป็ดมันมันเย็นก่อนแล้วก็สิได้
สัมภาษณ์ดูสัมภาษณ์ดู
สิได้คนเนาะครับ
อัน ไอ้เจ้ามาจากแคมป์เลยครับเนี่ย ฮะ
โอเคครับผม มาแล้วครับบ้านนี้พี่น้อง มาเบิ่งครับ มื้อนี้ เอามาเบิ่งต้มใหม่ก่อนพี่น้อง อืมอะไรที่นะครับมาเบิ่งวิธีการปรุงพี่น้อง เลือดแปลงมาท่านเลือดแปลงสูตร บ้านจอมตาลครับอำเภอเพียนพี่น้องมา ครับเสี่ยอันครับมื้อนี้เสี่ยอันมาเฮ็ดให้กินมื้อนี้โอ้
เจ็บเจ็บด้วย
แม่นวะ อืมพี่น้อง บ่ลาบเป็ดมื้อนี้เป็ดครับแต่ว่าบ่ลาบมื้อนี้เพิ่นว่า เพิ่นสิเฮ็ดเป็นเลือดแปลงว่าซั่น เอาเอาถาดไหมวะ หรือว่าสิคนในนั้นเลยบ่ อืม ครับ มากินแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ ห่างท้องไว้ตั้งแต่เวียนมาซั่น ยกยกมากกลางๆเนี่ยไอ้ เสียง
มันกดออกหอนคุก เข้าขัว
ขออนุญาตยก ทุดกันได้มั้ง ทุดทุดมั่งกลางเนี่ย โอเคเอา เนาะ ยืนนี่นั่งกะเอาจัดไปมือนี่ เอาลงจานนะพี่น้อง อย่าบอกดิว่า สูตรง่ายๆสไตล์ เสี่ยอั่น อืม พี่น้อง ได้สูตรมาใส่เอาบอกพี่น้องยังไงนะบอกวะบอกสูตรวะ
บ่
บอกสูตรพร้อม สุดยอดจ้ะ เอาเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งวิธีการเห็ดครับ
สูตรมั่วๆเลยนะ
แม่นวะเอ้ยบ่มั่วละ อืมนี่ครับ เลือดแปลงส่วนมากผมเคยกินแต่เลือดเลือดแปลงกับหมูเนาะแต่มื้อนี้เพิ่นสิเอาเป็น อ๋อ บอลค่อยบอลบอล ไอ มีไผ่เดลิเวอรี่บ่เอาไปส่งเชฟสองหูเนี่ยว่าซั่น
นี่ไม่รีเลยที่เลย
เอาไปให้เชฟหน่อยสองหู เอาไปส่งให้หน่อยต้น มาครับบาทนี่ โอ้ เลือดแดง
เอาเลยกัน
ถ้าถ้าเลือดเป็นหมูนี่ ตามผมกินนะเขาว่ามันแข็งเนี่ยบักนาวมันบ่เอาบักนาวมาบีบใส่บ่
อืม
อืมแต่อันนี้ใส่บ่หรือบ่ใส่
ใช่กัน
อืมครับ พี่น้อง นี่ครับสูตรเลือดแปลงพี่น้อง แสงอาจจะค่อยได้เนาะครับพี่น้องเพราะว่ามันมืดแล้วครับ ครับ ทุกอย่างสุกหมดแล้วเนาะครับพี่น้องสุกหมดทุกอย่างแล้วครับ ครับ อืม มาเดี๋ยว มากินน้ำกันแซ่บๆนะครับพี่น้องครับ
อันนี้ลาบครับ
อ๋อนี่ลาบเนาะ โอเค โอ้วันนี้สูตรนี่ครับพี่น้องเชฟ
มะนาวมะนาว
มะนาวไหม
เสี่ยอั่นครับผมเสี่ยอั่น อำเภอเพ็ญอุดรครับผม ถ้าใครเบิ่งคลิปนี้กะถ้าไปฮู้จักกะคอมเมนต์มาได้เลยครับผมถ้าฮู้จักเราเนาะ เราเป็นคนกว้างขวางอยู่ครับผม มีคนเสิร์ฟ
ครับ
มีคนเสิร์ฟบักนาวครับ
เด้อบ่เด้อ
บอลน้ำโคกครับผม
บ่
บอก
<laughs> โอ้สีสันเป็นตาแซ่บอยู่เนาะ แต่ว่าภาพอาจจะบ่ค่อยงามไปเลยเพราะว่า เพราะว่าไอ อันนี้เป็นสีแดงเนาะอันเป็นสีดำเนาะถาดเนาะ ครับบ่าวสูตรก็เริ่มดิ้นรัวแล้วพี่น้องเลิกงานมาโดนหิวเข้าไรดิ้นรัวเว้าอย่างกันเริ่ม เริ่มสับสนแล้ว อืม ครับ บ่บ่แพงสูตรครับผมมึงได้ครับผม สูตรของเสี่ยอั่นเนาะ ครับ ลาบเป็ดครับมื้อนี้ แซ่บๆแต่ว่าตอนกินอาจจะไม่ได้ถ่ายพี่น้องมึงเนาะเพราะว่า อ่า มันสถานที่บ่ได้ครับผมมันมืดเนาะครับผม ครับเพราะว่าจะไปกินกันข้างนอกครับมันร้อนเนาะข้างในเดี๋ยวถามก่อนถามทีมงานก่อนว่าจะกินข้างในหรือข้างนอกเนาะ เอ้าคือบอกป้าบอกติงแท้ดิโอ้อธิบายได้ไหมโอ้เป็นยังไงกัน
อืม คนลาบเนาะใส่สมาธิด้วยนะ
โอ้โอ้ใส่สมาธิท่านพี่น้อง สำหรับอ่าเสี่ยอั่นนี่ เคยออกคลิปผมคลิป คลิปที่สองมั้งครับ อ่าคลิป คลิปไอ้ไก่อบฟางเนาะแต่ว่าบ่ได้อบฟางพี่น้องได้เอามาหนึ่งมื้อน่ะครับเพิ่นมายืนนั่นคุมอยู่มื้อนั้น
อันนี้ไม่เห็นนะครับ
มาเย็นครับวันนี้ครับมาเบิ่งแข่งแล้วบ่เนาะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผม บายเบิ่งหน่อยดู ต้องใส่มะนาววะ
เริ่มแข็งแล้ว โอ้จับ
ต้อง ถ้าสูตรบ้านผมมันจะเอาเลือดนี่ไปผสมกับน้ำต้มเด้น้ำมะเขย่าที่สูงเอามาเทนะถ้าเลือดแปลงเนาะสูตรง่ายๆเอา อ่ะมาเป็นยังครับเนาะแต่ว่านี่ละเมนูลาบนี่นะตอนนี้ รู้สึกว่าสีสันสีสุดยอดครับพี่น้อง บักแตงเอามาอยู่ปะล่ะ แตงได้เอามาปะ
บ่มี
ไม่มีเลย
บ่ได้กิน กินบ่เป็นกินน้ำฉีดยา
อ๋อ โอเค โอ้ อะ โอ้ครัวเขา มือนี่ มาทุกคนลาบปากอีกแล้วพี่น้อง <laughs> นี่นะครับอยู่อิสราเอลครับผม มีอย่างก็เฮ็ดกินครับผม เพราะว่ามันบ่มีร้านค้าซื้อคืออยู่บ้านเฮาครับ อยากกินหยังทุกอย่างครับเฮ็ดกินครับ อยู่นี่ เป็นอะไร
บ่เนาะ
อืม อ่ะ อ่ะเดี๋ยวจะในบ่าวสกลจีไทยให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับตอนกินกินในหรือกินนอกนะเอาในดีบ่ เอาในเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวที่ได้จัดสถานที่จักหน่อยครับ โอเคครับเดี๋ยวบ่าวสกลจีไทยให้เบิ่งครับ นั่งกินข้าวกินน้ำกันครับโอเคครับ เอาละครับวันนี้มากินข้าวครับพี่น้อง มาเอาให้
ทำยังไงนะครับ
เอาเออเข้ายังไงซ่าซ่าโอ้บ่เห็นหน้าเว้ย หันมาทางกล้องไหมโอ้ไปตั้งทางพูนเอาคำยังไงพี่น้องดูกิน เป็นไงมีสิเป็นแต่ได้ไปแข่งกับไผบ่ เอาซ่าซ่า slow motion ในพี่น้องเบิ่งเนาะจังหวัดนี้ นี่พี่น้อง เลือดแปลงมาท่านเนาะ โอ้เกียมมาละพร้อมพี่น้อง อืมซ่าซ่าด้วยครับ ฟินเลยครับ
กินเลย
ไปเลย
กินสดตัวนี้
มีดิในถุงพริกเขียวสดน่ะมี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหามาให้เอา ครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้บ่าวสกุลกะสีตั้งกล้องเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งกล้องกินข้าวกินน้ำครับ นี่ครับพี่น้อง มากินข้าวกันครับ โอ้ทันเลย ต้มมาแล้ววันนี้เอามา ต้มกันมาแล้ว ครับเดี๋ยวสาดให้พี่น้องก่อน
นั่งกินดีๆเลยพี่
ยั่วๆพี่น้องมาก่อนมานี่ครับนี่คือต้มเป็ดครับผม อันนี้คือ เมนูนี่คือพิสูจน์นิดนึงเนาะ
อืม
พิสูจน์นิดนึงอ่า เป็นไอเลือดแปลงเป็ดครับ ฮะโอ้โหมันจะฮะตูดบ่นี่
ตูดนี่ ตูดใส่เราก็สับ
น้ำเลยแล้วซะนะโอ้เปื่อยอยู่เอ๊ะเปื่อยอยู่ เอากินซะๆยั่วๆให้พี่น้อง ให้พี่น้องเพิ่นหิวน้ำสูตรอุดรอำเภอเพ็ญพี่น้องบ้านจอมตาลครับ เสี่ยอั่นครับ ทีเด็ด ทีเด็ดอยู่ตรงนี้แหละพี่น้อง มาแล้วพ่อใหญ่ใส่มาแล้วครับ
มาแล้วทีเนี่ยโอ้ย
อืม
ฮะ
ใส่มันเบิดอยู่
<laughs> ว่าแล้วครับพ่อใหญ่ใส่อาบน้ำทาแล้วแล้ว ครับ
งมมือเตรียมกะเพรามา ใส่อยู่
อืม อืม มาพี่น้อง
เป็นหยังใส่ที่หลังก็ได้นี่
เข้าน้ำกัน อืมสูตรพ่อใหญ่ใส่พี่น้อง เอากะเพราใส่ ให้มันหอมครับนี่ยังก็ใส่พี่น้องสูตรกับข้าวมีตายตัวคือว่าเนาะ
ใส่เบิดทุกอย่าง
เอาบ่าวน้องคายเด้บ่าวน้องคาย มาแม่
เมื่อยนอนแล้ว
นอนแล้วบ่เดี๋ยวนี้ อ๋อบ่าวน้องคายกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วครับเอามาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันบาดนี่ บ่าวสกุลกลืนน้ำลายน้ำเอื้อกๆแล้ว
ซิมมันก่อน
เอาให้พ่อใหญ่ใส่ชิมมึงดูเป็นแนวไหน
น้ำ
ซาซาดูซาซาดูเดี๋ยวใจเย็นๆอืม
โอ้
ตัวตัวตัว
เป็นนั่นเลย
โอ้สุดยอดแล้วเว้ยเฮ็ดเองนะ
นี่ครับ เมื่อวานนี่
สุดยอดครับสุดยอด
เมื่อวานน้ำของปุ้นมื้อนี้
ธรรมดา
น้องเขาโอ้ย
ลาบเป็ดครับมื้อนี้เอา
อืมเนี่ย
มาพี่น้องมาดิบ่าวสกลทีตั้งกล้องแล้ว หิวแล้วพี่น้อง กินน้ำลายนะเพื่อนแล้วเอื้อกแล้ว กินข้าวกินน้ำครับในต่างแดนครับผมในอิสราเอลเฮาครับ
มาครับมื้อนี้ คำแน่จากน้อยมื้อนี้ครับเลิกคำ
มาครับพี่น้องมากินแซ่บๆกับบ่าวสกลครับมื้อนี้กับทีมงานครับมา ลาบเป็ด อ่าเลือดแปลงเป็ดพี่น้อง
จุดสุดหน่อยนึง
อืมนี่ละสุดยอดแล้ว เอาคำยังไงตัวมาละเมื่อไหร่โอ้มาละพริกสดเดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวบ่าวสกลเดี๋ยวมาละครับพริกสดกันครับ
แซ่บๆพี่น้องมาเลย อืมเปื่อยดีครับวะ ต้มจะสามโมงแลง
มันเขาทำได้ป่ะ
อืมนั่งเล่นอยู่หั่นแหละ
มันนอนนอกถุงมือ มันนอนนอกถุงมือ
สำลักมันไหม สมมือฝนตกค่ำ ที่บ้านนี่ก็หันหัวไปตะวันตก
เด้นัดเมติเด้ มีความกระแทงอยู่
ตัวเขาเกลียด
หักรอบนึงแล้วหักรอบนึงแล้ว ผมหักรอบนึงแล้วเอาหันหัวไปทางนู้นน่ะ
ของแท้เนาะ
เรียกว่ารับหรือไม่
ว่าน้ำบอก
เมาสมือ
โบเห็นไหมผมมาละพริกสดโบเห็น
อืม ละมา
น้ำน้ำน้ำ เอาน้ำปานะมา ไอ้ต้นน้ำปานะข้างหลังมายื่นมาอ้อมอ้อมหลัง
โดนพ่อกันเถอะนะครับเนี่ย
อ้อมหลังอ้อมข้างมา โอ้ยเป็นปีครับเดี๋ยวว่าพี่น้องปีกว่าพี่น้อง อ่าเตรียมกันครับ
ทำยังไงนะครับ
มาละผมพ่อ ครับเปิดร้านเลยเลย บริเวบริเวยนะแซ่บแซ่บ
อืม
ถึงพริกถึงขิงไหมนะ
ผิดสูตรด้วยเนี่ย ใส่แล้วก็ยังไงเชฟผิดสูตร โอ้ หอยผมเคยกินนะ ครับผมจะว่า
แซ่บ
มันเป็นยาหลับ
นี่ครับ
มันสอง
จะตั้งแดนพี่น้อง เขามีแต่ตั้งแดน
ก็เลยเขาเนาะ
อืม
โอ้ยังไง
อืม ว่าใช่ส่วนทำหาข้าวเหนียวพี่น้อง
นี่เข้าครับ หนึ่งไหมไหมห้อนๆใจเย็นได้หรอ
น้องก็ขึ้นมาบอก
อร่อยแล้วอยู่
มันนี่ก็นอนหลับแซ่บพี่น้อง เจ๊อันไม่เห็นข้าวให้กินเลย
เสียวอ่ะ
ฮะ
เสียวมันเนี่ย เฮ้ย
ขอบคุณหน่อยครับกินแต่อุ่นใจด้วยนะ
นะ
อืมบักเสียบเลยว่ะ
เดี๋ยวไปหาเสียง
บัวแล้ว ก็ข้าวเหนียวเขาขึ้นนอนมันแบบว่ามันเนี่ยไม่เชื่อ
ไป ช่างก่อน
มันไม่สิ้นเลยมันนี่ ปิดไฟปิดทางกันหมดเนาะ
บอก
นอนกันหมดน่ะ
เหมือนเปรี้ย
เขาจะรอมันสุกมันสุก
ไข่ปรุงต้มเนี่ย ใส่ดีสานเดียวอีกบ่ขึ้นนัวเลย ถามได้ไหม น้ำซุปกับแซ่บพี่น้อง สุดยอดเลย
จะเกลือละลาบเป็ดยังได้กิน
อืม ไปที่กันอยู่ไปเห็ดน้ำกันดูเลยครับครับเสี่ยอัน ผมจะไปเห็ดอยู่แคมป์เพื่อนครับเพื่อนจะโทรมาถ้าลาบเป็ดเพื่อนจะโทรมาแต่ว่าเห็ดแล้วกะบ่ได้กินครับผมก็ ยิ้มเนาะครับยิ้มแล้วก็บ่ได้กินอย่างได้กินตอนเช้า พ่อใหญ่ใส่ห่อมาให้กินข้าวเลี้ยงโอ้ได้กินให้เขาได้กินทุกมื้อรอบอยู่เด้
หมกเป็ดให้แซ่บมือ
อืมกิน
แซ่บบ่มือ
โอ้ค่อยเหรอ
อืม
ครับ ค่อยเออค่อยเหรอ
แซ่บอยู่มั้ยเนี่ยลูกมืออัน เมาวันเนี่ย
เนาะ บอกคุณรู้ผมอยู่ในกล้องครับ อาย
ลูกเคยไหม
หรือไม่ แล้วผมรู้จักกันละมาไม่รู้ไหมฟังเสียงของคุณแล้วแหบซะนี่ ช่วงนี้ เคอร์ฟิวเนาะ เคอร์ฟิวรอบสองเนาะ
ของคนเมื่อเราเคยอยู่
น่าเหรอ มันหมดที่ทุ่มเหรอ
ว่าแม่ผมเรียนที่ไงวะตัว
ของเสียเลยวะ
คลิปคลิปหน้าของคุณเห็นอันพี่น้องมาคอมเมนต์ว่า
โอเคแบบ
ผู้ใหญ่ใส่อันบ่ค่อยเว้าว่าซั่น
อืม
คนอายอายอีหลีบ่ครับ นี่ไง
บ่มักเว้า
อืมอายบ่แซ่บทอตอนแล้วว่าตอนแซ่บกว่า บอก
โอ้บ่เก่งพี่น้องนั่นล่ะโอ้เก่ง
เพิ่นเว้าบ่เก่งครับ
อืมว่าบ่จังได้กินได้ก็มู
<laughs>
อันเมาบ่จัง โอ้ร้องเพลงนี่คักขนาด
โอ้
อืมนะ พี่น้องอยากฟังเสียงบ่
ต้องเมาวันบ่
ถ้าอยากฟังเสียงผู้ใหญ่ใส่ร้องเพลง คอมเมนต์มาด้วยครับเดี๋ยวผมจะอัดเสียงให้ฟังตอนอยู่ในสวนอย่างเดี๋ยวผมจะเอาลงให้พี่น้องเบิ่ง ใครอยากฟังเสียงผู้ใหญ่ใส่ครับ โอ้เป็นว่าทำไมเป็นหนุ่มนี่ถ้า ถ้าบ่ ถ้าบ่เกเรนี่เป็นนักร้องแล้วเนาะ บ่บ่บ่ถือว่าถ้าบ่เกเร บ่เกเรหมายความว่าถ้าบ่โดดเรียนนะพี่น้อง ตั้งใจเรียนอาจจะโด่งดังกว่านี้นะครับ โอ้เสียงดีอยู่ครับไม่ใช่หรอ ว่าหมอลำเก่าละผมว่า เห็นไหมครับผมว่าเพื่อนกันยังบอกเพื่อนกันยังบอกตอบโต้อยู่ ห้องไหนกันเลย
โอ้ อิ่มเลยบัด
หืมยิ้มแล้วแท้ มา เต็มเต็มเลย น้ำปานะเอาไปไก่ซื้อ
เสียงอะไรเนี่ย อิ่มแล้วนะครับบัดโทรศัพท์มา
คุยโทรศัพท์ป่ะ
อืม เสียบคักๆมัน
โอ้สุดยอดครับสุดยอดน้ำเราก็เสียบ
อ่ะตัวกินหน่อยเลย เบียร์ เบียร์ กินอะไร
แต่ครับ กินแล้วเป็นมาสามสี่รอบเนี่ย
โอ้เฮียมันกดออกกดออกนะพี่น้องเอ้ย
ครับ
ตอนนี้เตาอบแท้
เปิดพัดลมพร้อมยังน้อง เหนือห้องบ้านก็เหมือนห้องนอน
พัดลมตัวทอดเฉียดเนี่ยพี่น้อง
พัดลมน้อยครับ
ปากเป่ายังแห้งวะนะพัดลมเนี่ย
จักรที่ไอ้ไอ้เพื่อนพี่น้อง แค่เนาะอ่ะโอเคละ อ๋อทำนี่ละนั่งกินข้าวน้ำกันพี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็ได้ เที่ย อันครับบ้านจอมตาลอำเภอเพ็ญพี่น้อง
บ้านบ้านเลข
โอ้เราเราเห็นแซ่บอยู่ครับ
บ้านเลขที่เท่าไหร่
บ้านเลขที่เนี่ยบ่รู้ครับผม ครับ อืมเข้าใจปะ
ทางพี่น้องไปหาไปบ่ถูก
<laughs>
อ่าสั่นแล้วว่ะ
ต้องไปถาม ไอ้เสี่ยอัน มีบ้านเลขที่บ่เพื่อเขาต้องการอยากไปกินลาบเป็ดอยู่บ้านเมีย ครับครับแซ่บอยู่พี่น้องเนาะ ครับคลิปนี้ก็ ขอลาแล้วบัดนี้พี่น้องเพราะว่า ต่างคนก็ต่างอิ่มต่างอย่างกะ ครับเดี๋ยว สิได้จบผู้เดียวนะตอนนี้เรือผมบ่ใหญ่ใส่อ่าคนเห็ด เสี่ยอันเพิ่นอิ่มแล้วครับไปนั่งคุยกับเป้าหนองคายข้างนอกครับตอนนี้ ครับ ตอนนี้เรือผมครับเชฟต้น อ่าต้นพิโลกบวิทครับ ครับ ครับ โอเคครับกะ จังใดขอลาไปก่อนพี่น้องจังใดก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรง ครับ
โอ้น้ำไหลออกเลย
พวกผมเนาะอยู่อิสราเอล
นั่งเฝ้ากองไฟ
ช่วงนี้ก็คงว่าโควิดเนาะมันหลาย ก็สิพยายามดูแลเจ้าของเนาะพี่น้อง
เตอมาของเตอมาเนาะเดินทางมา
เนี่ยอันนี้คือบินบินแล้วนี่ บินเบิ่ง
แล้วของนี่
แป๊บนึงครับพี่น้อง
โอ้ครับครับครับ
เลือด
หอนยังเผ็ด
ล้างมือมาได้ไม่เจียว
แซ่บพี่น้อง
เนี่ย คนใหญ่ใจก็ผมสมบูรณ์ต่างกันตอนนี้เมื่อไหร่เนาะ
อิ่มแล้วก็จุกบ่แล้วเศร้าอยู่เขาก็ได้ อืม คำสุดท้าย ตากแบบ อืม
หอแล้วว่าบาทนี่หอแห้งแล้วบ่
อืมเนี่ย
เนาะ
เดี๋ยวบ่าวโคราชเบิ่งจะคำกันนะ บ่าวโคราชเบิ่งบ่าวโคราช
เออ
เออ
สู้ได้แบบนี้ ครับเอ๋อโอเคครับพี่น้องครับ ไม่ได้กับผู้ยังไงครับไม่ได้กับ เข้ากินน้ำกันครับข้าวแรง อย่าลืมนะครับผมเกริ่นก่อนหน้านี้เนาะเมื่ออื่นครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของพ่อใหญ่ไส้ครับกะ พวกผมกะอาจจะมีถ่ายรูปถ่ายอย่างให้ พี่น้องเบิ่งก็ กะ ผมก็ได้ไปซื้อเนื้อมาครับอยู่พาริสเนาะกะ ต้นคลิปครับที่ผมเล่าเนาะกับมื้ออื่นเนาะไปเนาะ จักจักขวบแล้วเอาบอกบอกพี่น้องเกริ่นไปก่อน
บอกเพื่อนอยู่เนี่ย
บอกไปเลยดิต้นคลิปเลย
ความลับบ่ลับเลยเพิ่นว่า
ไอ้สามสิบสี่ขวบป่ะพ่อใหญ่
สามสิบสี่นะ
อืม การในมื้อนี่ครับก็ได้ซื้อเนื้อซื้ออย่างมากันกินข้าวกินน้ำกัน
เอ้า ว่าอิ่มแล้วว่าจังวะสดอยู่
วางไว้เลยวางไว้
เป็นลม
เอาเอาเอา
เอาลายยังห้างครับพี่น้อง
โอ้ยแท้เลยโอ้ย
ขอลาไปก่อนครับคลิปนี้ลาบเป็ดกับเลือดแปลงเป็ดเนาะไม่ใหญ่เนาะ อ่ะโอเคได้ครับขอให้พี่น้อง
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งห่อนพี่น้องอ่า
อยู่ดีไม่แห้งเก้าครับโอเคครับสวัสดีครับ
เฮียสั่นเฮียสั่น
ไปครับ
ครับ โอเคเลย